Hello guys เปิดตัวคลิปแรกด้วยร้าน ก็อตกริลล่าเขาไม่ได้มีแค่ปิ้งย่างนะ ฮอตพอตเขาก็มี วันนี้ที่เอยได้มาทางร้านเขาก็จัดเทศกาลฮอตพอตพอดีเลย ราคาเขาก็จะมีตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึง หกร้อยเก้าสิบเก้า อยากจะบอกว่าราคาทั้งหมดนี้รวมทุกอย่างเอาไว้แล้ว อย่างวันนี้เอยก็อยากกินแบบอลังการ ก็เลยจัดราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า สุดพรีเมียม
มาเริ่ม
ที่เมนูแรก Australian Sirloin Beef Sushi Burn Australian Sirloin อร่อยนุ่มลิ้น
แรก เนื้อ อร่อย
so tasty มากหรือจะเป็นคำนี้ Australian Beef Sushi Burn แบบพรีเมียมพรีเมียมวันที่เราเหนื่อยก็มีแค่ของกินเท่านั้นแหละที่ฮิวใจเราได้นี่ก็เป็นร้านที่อร่อยแล้วก็ยังฮิวใจเราได้ด้วย
ออส ซุ ในวัน และนี่ ต่อต่อ
ร้านนี้จะมีน้ำซุปหลายตัวแต่อันนี้เอยเรียกน้ำซุปดำกับหม่าล่าที่ทางร้านเขานำเสนอ น้ำซุปดำเข้มข้นสไตล์ญี่ปุ่นกับหม่าล่าต้นตำรับและยิ่งเนื้อน้ำดำจุ่มไข่นะจะบอกว่าอร่อยมากบรรลุธรรมเลยของดองที่นี่ก็อลังการไม่แพ้กันมาให้จานใหญ่จัดเต็ม
ของ จัด
แค่มากินของดองอย่างเดียวก็คุ้มแล้วใครจะอดใจไหวก็อยากกินทั้งหมดเลยเมนูต่อไปเซตกษัตริย์แห่งวารีบอกว่ากุ้งเขาตัวใหญ่จุกมากและจะบอกข่าวดีเดี๋ยวนี้เขาจะมีเทศกาลกุ้งย่างด้วยนะตัวกลางเดือนนี้ได้เลยใครเป็นสายกุ้งเผานะต้องรีบมาจัดแค่บางส่วนของร้านที่เอยกินนะที่ร้านเขามีให้เลือกตั้งร้อยห้าสิบเมนูต่อกันที่ยำหมึกเสฉวน
แต่ เมนู จะบอก เตรียม ยิ่ง นี่เป็น เพราะ ไป เป็นยำหมึกสไตล์จีน
กินเพลินๆ
อร่อย
แล้วก็ยังตัดเลี่ยนได้อีกด้วย
อ่ะไปต่อไปต่อ
ตัวนี้เป็นที่หนึ่งในใจเลยว่าไส้เป็ดกับซุปหม่าล่าของทางร้านเข้ากันสุดๆ
จะบอก ยกให้เป็นที่หนึ่งในใจเลย
ต่อกันที่เมนูเนื้อคิงควีนว่าเมนูนี้เขาทำถึงมากเป็นสายเนื้อต้องจัดเมนูนี้เลยนะ
จะบอก ใคร มาต่อกันที่ของหวาน
บิงซูช็อกโกแลตว่าเขาให้เยอะมากกินไม่หมดเลยใครอยากกินแบบไทยๆหน่อยไอติมมะม่วงน้ำปลาหวานเขาก็มีนะ
จะบอก ใคร
ใครอยากจัดเต็มแบบนี้ก็ตามกันมาที่
นะ
Terminal ยี่สิบเอ็ด ร้านก็อตกริลล่าชั้นสี่ได้เลย